คือผมเป็นสวรุ่นก่อนคุณรสนา
ค่ะ
และเป็นรุ่นที่กำลังสรรหากสทช รุ่นแรกที่เป็นเราเล่นเราแยกเป็นกสชกับกทช
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นน่ะนะครับ ผมสรุปง่ายๆได้เลยว่าประสบการณ์ที่ผมที่ตรวจสอบผู้สมัครทั้งหลาย กลายเป็นผู้สมัครทั้งหลายนั้นได้รับอิทธิพลจากบริษัทค่าย ของโทรคมนาคมบริษัททั้งหลายส่งเข้าประกวด และมีการติดสินบนสวเพื่อจะให้เลือกคนนั้นคนนี้ ถ้าคุณรสนาจำได้ ผมเป็นคนเปิดโปงเรื่องสินบนกทชจำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราววุ่นวายไปหมดเลย
ได้
ก็เพราะว่ามันมีการวิ่งเต้นกันขนาดหนัก เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเงินอย่างมหาศาล ที่ผมพอคุณพูดผมก็เลยนึกถึงว่าเอ้ยก่อนหน้าของคุณเนี่ย มันก็มาอีล่องนี้เลยเนี่ยนะครับว่าบริษัทโทรศัพท์มือถือค่ายทั้งหลายนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยค่ายยังมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าเอาละตอนนี้ค่ายมันควบรวมไปบ้างอะไรบ้างมันก็เลย เลยยิ่งมีผลประโยชน์กันหนักมากแล้วก็ ติดสินบนเพื่อที่จะให้ เอ่อเลือกคนของคนนั้นคนนี้มาเป็นกรรมการ